ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มากับสายฝนนะครับโปรยปลายทั้งวันนะครับ ก็คาดว่าฝนนี้ก็จะ ยาวไปถึงวันที่สิบสองนะครับ ก็วันนี้จะมาพูด ถึงเรื่องของการใส่ปุ๋ย ข้าวใส่ปุ๋ยรับรวงเนี่ย ใส่ช่วงไหนข้าวได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ก็คือ เราต้องใส่ข้าว ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวเนี่ยก่อนข้าวจะออกดอกหรือออกรวงเนี่ย สามสิบวันนะครับ นั่นก็หมายความว่า เราต้องใส่ก่อนประมาณหนึ่งเดือน อันนี้เป็นข้าวนาปีนะครับ ที่พูดถึงวันนี้แต่ว่า ไม่ว่าข้าวนาปีหรือนาปังหรือว่าข้าวไวแสงไม่ไวแสงก็ต้องใส่ใส่ก่อนที่ข้าวมันจะออกดอกเนี่ยออกรวงเนี่ยสามสิบวันอยู่แล้ว แต่ วันนี้ จะมาใส่ ข้าวใส่ปุ๋ยเนี่ย จะมาพูดถึงเรื่องของ ข้าวนาปีนะครับเพราะว่า เพราะว่าจะต้องใส่ช่วงนี้แหละช่วงกันยาเนี่ย ก็คือข้าวนาปีนี่ เราจะมา เราจะมา พูดถึงเรื่องข้าวนาปีก่อนนะครับว่าเพราะว่า ข้าวนาปีหรือข้าวไวแสงเนี่ย ไม่ว่าจะปลูกช่วงไหน ไม่ว่าจะปลูกช่วง พฤษภามิถุนากรกฎาแม้กระทั่งสิงหาเนี่ย ข้าวมันก็จะไปออก ออกดอกออกรวงประมาณวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ตุลานะครับ อันนี้จากการที่เก็บข้อมูลนะครับ ซึ่งก็หมายความว่า เราจะต้องใส่ปุ๋ยข้าวก่อนก่อนท้องกลมปะ พูดง่ายๆครับก่อนท้องกลมก่อนท้องกลมนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนนี่แหละ ก็คือต้องใส่ช่วงนี้ ช่วงกันยา ว่าข้าวมันจะไปออก สิบห้าถึงยี่สิบห้า ตุลาก็นับกลับมาอีกเดือนหนึ่ง ก็ประมาณวันที่สิบห้า กันยา เนี่ยหลังจากสิบห้ากันยาไปก็ประมาณ ใกล้ๆต้นตุลาหรือปลายกันยาเนี่ยท้องก็เริ่มกลมแล้ว เนี่ยเริ่มใส่ได้แล้ว วันนี้วันที่ วันที่สามที่สี่นะครับก็ ช่วงหนึ่งกันยานี่ก็ใส่ได้แล้ว ถามว่าทำไมต้องใส่ก่อนหนึ่งเดือน ก็คำตอบก็คือ ให้ข้าวนะ เขาได้มีเวลา สะสมธาตุอาหาร สะสม พวกสารอาหารต่างๆที่เรา ที่ได้จากปุ๋ยเนี่ยที่เราหว่านลงไปแหละ ให้เขาได้มีเวลาสะสมให้เมล็ดที่อยู่ในท้องเขาเนี่ย ได้ มีน้ำนมได้มีน้ำหนักได้มีการสะสมแล้วก็ได้จะได้มีเมล็ดที่เต็มและมีน้ำหนัก เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ข้าวต้องการธาตุอาหารเยอะ ช่วงท้องเนี่ยก็เหมือนคนแหละครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ย ที่ถูกสูตร มันก็จะทำให้ข้าวเนี่ยได้รับธาตุอาหารที่เพียงพอ ถ้าเราใส่ไม่เพียงพอนี่มันก็จะข้าวก็จะ เมล็ดจะจะไม่เต็ม นั่นก็คือต้องใส่ช่วงนี้ ช่วงหนึ่งกันยาไปเลย หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะข้าวมันท้องยังไม่กลมเนี่ยมันจะใส่ได้ไหมนั่นแหละความหมายของผมก็คือต้องใส่ก่อนท้องกลมนั่นแหละ พอใส่ปั๊บนี่ไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์สามอาทิตย์ข้าวก็จะเริ่มกลมท้องกลมแล้ว ก็เหมือนคนนั่นแหละก็กินอาหารดีๆตั้งแต่ยังไม่ท้องโต ก็เริ่มสะสมอาหารพอคลอดออกมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกินละ ถ้าเรากินดีๆ แต่ว่าคลอดลูกออกไปแล้วเนี่ย ลูกมันก็ไม่ได้ ประโยชน์จากสารอาหารสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเรา บำรุงตั้งแต่ในท้องเนี่ยเหมือนข้าวเนี่ยแหละ เขาก็จะได้รับสารอาหารที่เต็มที่เมล็ดที่ออกมาเนี่ยก็จะ ก็จะเต็ม อันนี้ก็ต้อง ต้องดูแลเรื่องโรคและแมลงแล้วก็ ปัจจัยอื่นสำคัญด้วยทั้งน้ำทั้งอากาศนะครับ ครับวันนี้ก็หวังว่าคลิปนี้ก็คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับขอบคุณครับ